สวัสดีค่ะทุกคน หลังจากที่เรานั่งสามล้อ ปั่นชมเมือง Berlin กันไปเรียบร้อยแล้วหนึ่งรอบนะคะ ตอนนี้เราก็กลับมาที่อาคาร Reichstag หรือรัฐสภาแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีค่ะ หลังจากที่เราได้ลงทะเบียนกันเอาไว้ก่อนหน้านี้เรียบร้อยแล้วนะคะ และตอนนี้ก็ได้เวลาแล้ว เราก็ต้องมาเข้าแถวแบบนี้ค่ะ เพราะเขาจะจัดกลุ่มให้เข้าไปทีละกรุ๊ปนะคะ มาดูกันค่ะว่าข้างในมีอะไรบ้างค่ะ อาคาร Reichstag แห่งนี้เป็นที่ประชุมสภาของประเทศเยอรมนีค่ะ อยู่ในกรุง Berlin นะคะ สิ่งที่น่าสนใจของอาคารนี้ก็คือโดมแก้วขนาดใหญ่ ด้านบนสุดของอาคารนะคะ ซึ่งนอกจากจะได้รับการออกแบบอย่างสวยงามแล้วก็ทันสมัยแล้วนะคะ ก็ยังมีระบบกระจกที่สามารถควบคุมแสงแล้วก็พลังงานความร้อนได้ตามสภาพอากาศค่ะ และไม่เพียงแค่สามารถมองเห็นวิว สามร้อยหกสิบ องศาของเมือง Berlin เท่านั้นค่ะ แต่ยังสามารถมองเห็นห้องประชุมสภาที่อยู่ด้านล่างได้อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ภายในโดมแก้วก็ยังมีการจัดนิทรรศการเกี่ยวกับรัฐสภาให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเรียนรู้ โดยบริเวณโดมจะเปิดให้เข้าชมฟรีนะคะ แต่ว่าต้องมีการลงทะเบียนล่วงหน้าในเว็บไซต์ น่าเสียดายค่ะ วันที่เรามานี้เขาปิดให้บริการค่ะทุกคน อาคาร Reichstag ถือเป็นสิ่งก่อสร้างทางประวัติศาสตร์ของกรุง Berlin ประเทศเยอรมนีนะคะ อาคารนี้ถูกสร้างขึ้นในสมัยจักรวรรดิเยอรมัน เพื่อเป็นที่ประชุมของรัฐสภาเยอรมันค่ะ โดยเริ่มมีการใช้งานในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ และต่อมาก็ถูกวางเพลิงในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม สร้างความเสียหายให้แก่อาคารนี้อย่างมากนะคะ จนถูกปล่อยทิ้งร้างกว่า สี่ ทศวรรษค่ะ และเมื่อมีการรวมประเทศเยอรมนีในปีคศหนึ่งพันเก้ ร้อยเก้าสิบ ก็ได้มีการบูรณะอาคารนี้ จนเสร็จสิ้นในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และตั้งแต่นั้นมาอาคารแห่งนี้ก็ถูกใช้เป็นอาคารรัฐสภาสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ โดยตัวอาคารเดิมนั้นยังไม่มีหลังคาโดมแก้วนะคะ ตัวหลังคาโดมแก้วนี้เพิ่งจะมาถูกสร้างขึ้นหลังจากมีการรวมชาติเยอรมันนั่นเองค่ะ และบริเวณด้านหน้าอาคารนะคะ ก็จะมีข้อความแกะสลักเป็นภาษาเยอรมันว่า Dem Deutschen Volke ซึ่งมีความหมายว่าอุทิศแด่ชาวเยอรมัน สำหรับวันนี้เราก็คงพาชมได้เท่านี้นะคะทุกคนค่ะ ได้แค่เลาะขอบขอบรอบๆโดมนี่แหละค่ะ <laughs> เข้าไปข้างในไม่ได้นะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ และตอนนี้ก็ได้เวลาไปเก็บกระเป๋า เตรียมกลับบ้านแล้วล่ะค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการเที่ยว Berlin แล้วล่ะค่ะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตาม สั่นกระดิ่ง แล้วก็ รอชมคลิปใหม่เร็วๆนี้นะคะทุกคน สำหรับวันนี้ บายบาย พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ